สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า วันเกิดบอกจุดแข็งและจุดอ่อน วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดในแต่ละวันสามารถที่จะบอกจุดแข็งและจุดอ่อนของเราและของเพื่อนๆของเราได้นะครับ วันเกิดที่ว่าเนี่ยก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธแบบนี้ครับ ก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดวัน เริ่มจากวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะครับ ซึ่งคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีลักษณะของจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ จุดแข็งก็คือเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ในทุกสถานการณ์ ถึงแม้ว่าตัวเองจะทุกข์อยู่ก็จะเก็บความรู้สึกเก่งนะครับ สามารถที่จะเก็บความรู้สึกเวลาโกรธ โมโห หรือน้อยใจได้ดีอีกด้วย โดยจะไม่ค่อยพูดออกมา ชอบรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ อยากทำอะไรเดี๋ยวจะทำเอง ไม่ต้องสั่งนะครับ เรื่องของความรักก็เป็นเรื่องที่เวลารักใครก็จะรักแค่คนเดียว ส่วนคนอื่นจะมาทำให้หวั่นไหวก็ไม่สนใจหรอกนะครับ สำหรับจุดอ่อนของคนเกิดวันจันทร์ ชอบสร้างกำแพง เหมือนเป็นคนหยิ่งแต่จริงๆแล้ว เป็นคนง่ายๆ เวลารักใครก็จะทุ่มเท ให้ซะจนเกินเหตุนะครับ ทำให้อีกฝ่ายมองว่ามันน่าเบื่อ น่ารำคาญ เวลาอกหักก็จะจมอยู่กับรักเก่าๆ แบบพวกที่มีรักฝังใจ ไม่ยอมลืม แต่กับบางเรื่องก็เป็นคนขี้ลืมบ่อยเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆก็อาจจะเป็นลักษณะคนที่ขี้ลืมบ่อยเหมือนคนแก่แบบนั้นนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร จุดแข็ง เป็นคนที่มีหัวใจมั่นคง หมายความว่าถ้าเลือกใครสักคนมาเป็นแฟน ก็จะดูแลให้ความช่วยเหลือแฟนอย่างเต็มที่ เรื่องนอกใจก็ให้หายห่วงได้เลยครับ เพราะคนเกิดวันนี้ เวลารักใครรักจริงอย่างแน่นอน เป็นคนขี้เล่น ชอบสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น แต่ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจเมื่อไหร่แล้วก็ คนอื่นก็จะไม่มีทางรู้เลย เพราะเขาเลือกที่จะเงียบ จุดอ่อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารก็คือ ง่าย แต่หายเร็ว เวลารักใครก็จะรักมาก ไอ้ความรักมากนี่เองที่จะทำให้ อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นคนงี่เง่า น่ารำคาญ น่าเบื่อ แต่เวลาเกลียดใครก็จะเกลียดมากเช่นเดียวกันนะครับ เป็นคนขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จนบางครั้งตัวเองก็ลำบากซะงั้น เป็นคนขี้น้อยใจ แต่ก็ไม่ได้พูดออกมาหรอกนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ จุดแข็งเป็นคนที่พึ่งพาได้ หัวใจเข้มแข็ง รักก็คือรักมากๆ แต่ถ้าเกลียดก็คือเกลียดมากๆนะครับ ลักษณะของคนที่เกิดวันพุธ ไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆครับ ไม่ชอบใครง่ายๆด้วยเหมือนกัน ไม่รักใครง่ายๆด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นคนลักษณะวันพุธ แต่ถ้าคนไหนสามารถที่จะเอาชนะหัวใจของคนที่เกิดวันพุธได้แล้ว ก็คนที่เกิดวันพุธเนี่ยก็จะยอมทุกอย่างในการทุ่มเทให้เต็มที่ เพื่อให้คนรักมีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะแลกมากับความทุกข์ก็ตามนั่นเองครับ ในส่วนของจุดอ่อน เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจบางครั้งก็โกรธ โมโห บางครั้งก็หงุดหงิดน้อยใจ แต่ทำเป็นขรึมเย็นชาไม่พูดอะไรออกมาซะอย่างนั้นนะครับ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย แต่ผิดกับการบอกรักไม่กล้าแสดงออกขี้อาย ปากแข็งแต่ใจอ่อน แต่ถ้าพูดว่ารักใครก็คือรักคนนั้นจริงๆนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จุดแข็ง ถึงแม้ว่าอารมณ์จะอ่อนไหวง่าย แต่จิตใจก็แน่วแน่มาก ถ้ารักใครสักคนก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆคนนั้น ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข คอยดูแลเอาใจใส่อยู่ข้างๆแบบเวลามีปัญหา เป็นคนที่ปากแข็ง ชอบบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไร ทั้งๆที่ข้างในมีแต่เรื่อง เรื่องเยอะนะครับ แล้วก็เก็บน้ำตาเก่ง แต่ถ้าวันไหนปล่อยออกมาก็คือไม่ไหวจริงๆแล้วล่ะ สำหรับจุดอ่อนของคนเกิดวันพฤหัสบดี จริงๆแล้วเป็นคนที่อารมณ์ดี แต่ถ้าร้ายขึ้นมาแล้วก็ตัวใครตัวมัน อารมณ์อ่อนไหวง่ายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เหมือนมีไฟน้ำนะครับ ก็คืออารมณ์อ่อนไหวง่าย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ชอบให้ใครมายุ่งชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่ ถ้าอยากบอกเดี๋ยวจะบอกเอง ไม่ต้องมาถาม เป็นคนลืมยากนะครับ พอรักมากจนลืมเผื่อใจ ถ้าเกลียดใครก็เกลียดเข้าไส้เลยแหละครับ โดยเฉพาะคนที่หลายใจนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ จุดแข็งของคนเกิดวันศุกร์ เป็นคนที่เรียนรู้ข้อผิดพลาดได้เก่งมาก เวลาเจ็บจะจำและใจแข็ง เวลารักก็รักแบบหวังแต่งเลยนะครับ จะคอยช่วยเหลือแฟนทุกอย่าง มีอะไรขอให้บอก ให้พร้อม จะอยู่เคียงข้างเสมอ ถ้ามีแฟนแล้วจะหวั่นไหวกับคนอื่นยาก เพราะคนเกิดวันนี้รักเดียวใจเดียว ในจุดอ่อนครับ ชอบคนอื่นง่าย แต่รักยากนะครับ แต่ถ้าได้รักแล้วก็จะรักไม่เผื่อใจ ทำให้เวลาโดนทิ้งนั้นจะเสียใจมากๆ เป็นคนที่ไม่รอบคอบสักเท่าไหร่ หรือซุ่มซ่ามนั่นแหละ เป็นคนอารมณ์ดี ชอบทำให้คนอื่นมีความสุข แต่เวลาตัวเองทุกข์ก็จะเก็บไว้คนเดียว แถมยังเป็นคนคิดมากอีกด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ จุดแข็งของคนที่เกิดวันเสาร์ก็คือเป็นคนที่ตรงไปตรงมา รักก็รักจริง เกลียดก็เกลียดจริงนะครับ แต่ถ้าหากมีใครทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือทำร้ายเขาก่อน ก็เตรียมรับบทเรียนได้เลย เห็นนิ่งๆแต่แค้นฝังหุ่นมาก แต่เวลารักใครก็จะรักจนหมดใจ ทุ่มเทให้สุดตัว ทำดีมาก็ทำดีกลับ แพ้คนใส่ใจ แต่เกลียดการโกหกและการนอกใจมากที่สุดนั่นเองหรอกครับ จุดอ่อนของคนที่เกิดวันเสาร์ มองภายนอกก็เหมือนเป็นคนหยิ่ง แต่ถ้าสนิทจริงๆแล้วก็จะรู้สึกว่าคนเกิดวันเนี้ยเป็นคนขี้เล่น กวนนะครับ เป็นคนคิดมากขี้กังวล บางครั้งก็เป็นห่วงคนอื่น จนเกินเหตุทำให้กลายเป็นคนน่าเบื่อซะอย่างนั้นนั่นเอง เวลาเจ็บก็ชอบจมอยู่กับอดีตรักเก่าๆ กั้นน้ำตาเก่ง เหมือนเข้มแข็งแต่จริงๆแล้ว บ่อยครั้งที่แอบไปร้องไห้คนเดียวนั่นเองหรอกครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ลักษณะคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่มีนิสัยกล้าได้กล้าเสีย แถมเจ็บแล้วเจ็บอีกไม่รู้จักจำอีกด้วย ชอบกลับไปทำซ้ำใหม่แล้วก็เจ็บอีก รวมถึงในเรื่องของความรักด้วย เวลารักใครก็จะรักมาก รักมากถึงขนาดที่ว่ายอมได้ทุกอย่าง เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งเรื่องแย่ๆ ชอบเก็บไว้ในใจ ไม่มีใครได้รู้หรอกนะครับ ส่วนจุดอ่อนของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือเป็นคนที่พูดน้อยกับคนไม่สนิท จนบางครั้งโดนหาว่าหยิ่ง แต่จริงๆแล้วตอนอยู่กับเพื่อนเป็นคนช่างพูด ช่างเจรจามาก เวลารักใครก็จะรักจนหมดใจแบบหน้ามืดตามัว จึงมักจะโดนคนรักหลอกได้ง่ายๆนั่นเองล่ะครับ หรือคนรักก็เอาเปรียบอยู่เสมอได้เหมือนกัน เป็นที่ปรึกษาปัญหาคนอื่นได้ดี แต่กับเรื่องตัวเองกลับเอาตัวไม่รอดนั่นเองล่ะครับ วันนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในวันทั้งเจ็ดวัน ส่วนจะมีความแม่นยำเพียงใดนะครับ ก็ต้องลองฟังกันดูครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ